ได้เวลาที่ฉันจะปลดปล่อยความชั่วร้ายของฉันแล้วสินะฮ่าฮ่าในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม free admin หลังจากที่หายไปนานนะครับเอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนนะเจ้าหมอนี่เจ้าหมอนี่ใจเย็นๆนะเพื่อน ใจเย็นๆเอ้ย โยใจเย็นๆสิเพื่อน อะไร ผมลืมหมดแล้วอะ โบเดี๋ยวกลับไปดูใหม่แป๊บหนึ่งนะที่สุดฉันนั้นก็ได้สูตรมาแล้วนี่แหละที่ฉันทำการรื้อฟื้นประวัติศาสตร์ของฉันและคราวนี้ฉันจะปลดปล่อยความชั่วร้ายให้พวกนายได้ดูกันเองเอาแล้วนะเริ่มมาจากเลยฉันคิดว่าฉันควรเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนดีดีกว่านะอ่ะก็คือเริ่มเรื่องมาจากนะเหมือนรู้สึกว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยทะเลาะกับเจ้านี่นะผมคิดว่าคนที่ถูกผิดเนี่ยไม่มีใครสักคนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทลงโทษที่เราควรจะได้รับก็คือผมจะลงโทษคุณเธอคนนี้นะครับ อ่าแต่คุณเธอคนนี้ก็ไม่ควร เออยังไงอะคุณเธอคนนี้ก็เออทะเลาะกันเองแหละดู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 ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาโอ้ยไม่จบเลยเนาะโอ้โอ้ช่างมันเถอะครับเราเราไปหาอย่างอื่นทำกันดีกว่าโอ้ยมันมีเบคอนวะ ขออย่างหนึ่งเถอะเออยังไงอะนายอยู่ไหนเจ้าดูบานั่น เอ๊ะหวัดดีเพื่อน เอ๊ะ ใช่มาไอ้โดนแล้วเพื่อนเฮ้ยข้อที่ใด ทำการฟันฉันเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้นายใช้ดาบอาคมฟันฉันเข้าไปนี่ เฮ้ยแสบมากเพื่อนฉันไม่ให้นายไปไหนหรอกเพื่อน เฮ้นายไม่รู้หรอกว่าคนที่ทำคือใครเพราะฉะนั้นเนี่ยนายก็โดนไปซะเพราะว่านายไม่รู้ว่าใครใครเป็นคนทำเพราะฉันก็คือคนทำเองเลยโอเคนายอยากนายอยากอย่าขยับเพื่อนถ้านายยิ่งขยับนายก็จะโดน ข้อหาทำร้ายฉัน <laughs> เออเดี๋ยวเวลาปลดปล่อยความเป็นเด็กแค้นแล้วครับ <laughs> ปลดปล่อย ขยับทำไมบอกว่าอย่าขยับ บอกว่าอย่าขยับจำไว้ว่าห้ามขยับเด็ดขาดเข้าใจที่ผมพูดเขาใช่ไหมเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม มาห้ามขยับโอ้นี่ได้โดนไปเพื่อนเชื่อเออเออเออฉันบอกแล้ว ว่าทำแบบนี้เนี่ย สุดยอดซะจริง ฉันบอกกับนายไปแล้ว ว่าถ้านายทำอย่างนั้นแล้วก็นายโดนแน่ๆเดินออกเซิร์ฟยังพี่แกออกเซิร์ฟไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้แล้วสิว่าใครเป็นคนทำ อ่าหวัดดีนะ สวัสดีครับผมเป็นฮีโร่เองนะครับคุณกำลังเปิดเพลงอะไรหรอครับผมไม่ได้เปิดเสียง อะไร อืมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมจะช่วยคุณผู้ชายคนนี้เองนะครับเดี๋ยวผมขอช่วยคุณพี่คนนี้กันนะครับ ถึงโรงเรียนครับ อ่า very good เพื่อนเอ้ยเรียบร้อยฉันช่วยนายเองนะเพื่อนเฮ้ยนาย เอฟ ซี พี่แป้งเหรอเพื่อน เอ้ย นายมาจากประเทศไทยเหรอเพื่อนนายมาจากประเทศไทยเหรอเนี่ยน่ะ เอฟ ซี พี่แป้งเหรอเราก็เหมือนกันนะเพื่อนเราก็เหมือนกันนะเพื่อนเฮ้ยนั่นก็เหมือนกันเหรอเฮ้ยเฮ้ยวันดีดีที่เรารู้จักยินดีที่เรารู้จักจริงๆอุ้ยฉันขอบคุณมาก
เอาแล้วนะสำหรับที่เมื่อกี้ที่ฉันพูดไปเนี่ยมันก็คือเออคนคนนั้นนะครับทำการ เอฟ เอฟ
ว้าจะดีจ้า
เอฟ เอฟก่อให้ผมนะครับ
เพื่อนจะดีจ้า เพื่อนไม่ ไปทำอะไรลงไปเจ้ามีโอ ไปคุยกับรากมะม่วงนะคุณมีโอ โดน เอาดิ ไม่รู้หรอกว่าใครทำ โดนไปซะเฮ้ยข้อหาไปทำร้ายเพื่อนฉัน คนมีพระคุณของฉันในนายต้องโดนเอาคืนแต่ทำร้ายผู้คน ในทำร้ายเพื่อนรักฉันเฮ้ยเออเรียบร้อย เฮ้ย บอกแล้วว่าคนอย่างเธอไม่ควรจะอยู่บนโลกใบนี้กดกดสิฮัลโหล เอ้ยเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่เกมมันบั๊กครับผม โอ้จัดการไหนลีอาจมาทำร้ายเพื่อนของฉันไอ้โดนไปเฮ้ย เพื่อนที่เพิ่งเจอกันวันแรกว้า ไม่ได้ต้องโดนอีกรอบนึง เออผมคิดว่าอันนี้มันมันรู้สึกว่าผมมันรู้สึกว่าผมทำแรงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขังคุณเธอไว้ตรงนี้นะครับ โอเคและอย่าบอกเลยนะครับว่าคุณเธอห้ามขยับไปไหนเด็ดขาดนะครับเข้าใจที่ผมพูดนะครับ โอเคไหมครับ เข้าใจที่ผมพูดนะครับเพื่อน เข้าใจที่ผมพูดนะครับ เข้าใจที่ผมพูดนะครับ ถ้าจะเข้าใจนะครับเอ้ยคุณครับคุณทำอะไรเหรอครับ อืมมี เอ้ยเจ๊เจ๊ทำไมอยู่ดีผมกลายเป็นอะไรเอ้ย ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมเมื่อกี้ผมโดนเหมือนผมโดน ไฟฟ้าช็อตอะเมื่อกี้ เออเมื่อกี้มันมีตัวป่วนนะครับ วาย สิบห้า อ่านายนาย วาย สิบห้าครับคุณป่วนเมืองขนาดนี้คุณต้องโดนนะครับเฮ้ยมีมีตัวคนมีตัวคนใครมันคนผมเฮ้ย คุณเธอนี่ก็นะ เออใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆพี่ ใจเย็นๆพี่ เฮ้ย thank you thank you เพื่อนนายเป็นเพื่อนที่ดีมาก นายเอ้ยนายให้เราเหรอ เฮ้ย thank you นายเป็นเพื่อนที่ซุปเปอร์ดีเลยเพื่อนนายนายนายช่วยเราไว้อะ เฮ้ยนายช่วยเราเหรอเย้ย นายเพื่อนปะเฮ้ยนายเป็นเพื่อนที่ดีจัดเลยเราเรา thank you ที่เรา thank you ที่นายมาช่วยเรานะเพื่อนคือเราเราแบบรู้สึกขอบคุณมากเฮ้ยแล้วนายให้อะไรอะเฮ้ยของเติมอ่ะเพื่อน ใช่ของเติมปะผมดูแล้วของเติมชัวร์เออโอเคตอนนี้น่าจะมีไวรัสอยู่ในเกมนี้หรือเปล่านะครับเนี่ย รู้สึกดูแล้วจะไม่มีฮะ ฟูเฟน โอ้ โอ้นายเพื่อนเต็มแล้วเหรอเพื่อนโน่เฮ้ยในแล้วนายให้ของอะไรฉันเหรอ โอ้ว้าว นายเพื่อนเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพื่อนเต็มหรือนายเพื่อนเต็มฮัลโหล อ๋อว้าว ผมเตรียมรอไว้เลย เดี๋ยวคนนี้นะครับเขาอาจจะกวนเพื่อนผมก็เป็นได้นะครับ เอาแล้วนะ ถ้านายกวนเพื่อนฉันแล้วก็ เอ่อ ถ้านายกวนเพื่อนฉันแล้วก็นะ ฉันก็คงนายก็คงจะรู้ว่านายจะโดนอะไร เข้าใจที่ฉันพูดเข้าใจเข้าใจไหม ฉันขอยกตัวอย่างให้นายดูก่อนเลยแล้วกันนะ ว่าถ้านายแกล้งเพื่อนฉันนายจะโดนประมาณนี้เพื่อน ใช่ นายจะโดนประมาณนี้เลย เอ้ย ใครยิงอะไรมา โอเคดีมาก ยิงมาเลย ยิงมาต่อเลยเพื่อน โอ้ โอ้ thank you มากเลยเพื่อน ฉันรู้สึกแบบซึ้งอ่ะอืออืออือซึ้งอ่ะอืออือฉันรู้สึกซึ้งมากเลยอือเย่ฉันดีใจเอ้ย อาจจะอ่ะอ่ะอ่ะอ้าว ฉันรู้สึกซึ้งอะฉันฉันฉันมี อาจจะ โอ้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  เหมือนมีตัวอันตรายนะครับกำลังจะเข้ามาทำร้ายเพื่อนผม โอเค ดีมากเพื่อนนายจัดการมันได้ สุดยอดไปเลยเพื่อน โอ้นายสุดยอดไปเลยอู้นายเจ๋งแจ๋วมากเลยเพื่อนฉันขอชมเชยเลยกดไลค์ให้เลยเพื่อนนายเป็นเพื่อนที่ดีมากนายนายฉันมีความสุขมากเลยที่ได้เจอนายอู้ยี่ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลยเพื่อนนายให้ถุงมือทานอสฉันมาซึ่งมันเป็น วี ไอ พี รู้สึกซาบซึ้งใจทันทีลอง drop ได้ปะ อะไรเหรอ โอ้โหฉันรู้สึกซาบซึ้งใจบ้างเลยแต่นายพูดอะไรอ่ะ นายนายเป็น เอฟ ซี พี่เป้เหรอเพื่อน สุดยอดอ่ะนายเป็นคนไทยใช่ไหม ฉันเชื่อว่านายเป็นคนไทยฉันเชื่อว่านายเป็นคนไทย ฉันพูดฉันเชื่อว่านายเป็นคนไทยใช่ไหม ฉันรู้เพื่อน โอ้ว้าวนายคิดจะทำอะไรนะเพื่อนฉันเห็นว่านายเดินมารอบๆฉันหลายรอบแล้วนะเพื่อนนั่นก็ละกรรมไปซะ Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop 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 yes yes ไปเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 นายก็อีกคนนึงนะเพื่อนแป๊บหนึ่ง ปุ๊บ bye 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 เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเอาปืนมายิงใส่ใครนะเมื่อกี้เอาปืนมายิงใส่ใครนะ Skibidi dop ไป อืม อ่า Y สิบห้า โอเคนะครับผมขอลบไอ้ command poop ไปก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมใช้แล้วมันเบื่อมากเลยผมขอใช้อย่างอื่นบ้างใช้อะไรดีเฮ้ยมีมีมีใครทำอะไรใส่ผมมาเฮ้ย เฮ้ยใครอะ ผมคิดว่า ใครทำอะไรอะเฮ้ยเพื่อน ฉันคิดว่าน่าจะเป็น อะไรอะ เดี๋ยวต้องผมต้องดูก่อนว่าใคร อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วคนนี้นี่เองน้องคนนี้ น้องคนนี้ ตายตาย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิรู้แล้วว่าใครเอาดิกดรัวๆแน่ กดรัวๆเอาดิเอาดิ เอาดิ มาเอาดิ เอาดิอะไรอ่ะอะไรอ่ะก็เมื่อกี้อ่ะนายถือปืนมายิงใส่เพื่อนเราอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะนายทำไมทำไม งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนผมขอเปลี่ยน command ดีกว่าจะได้ง่ายต่อการสะสะดวกกว่านะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น command explode นะครับ explode ไป explode explode พอในเกิดมานะก็จะเป็นประมาณนี้นายก็จะเป็นประมาณนี้นายก็จะเป็นประมาณนี้ นายก็จะเป็นประมาณนี้นายก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะนายโดนระเบิดอะฮะ เฮ้ยเออใครวางระเบิดอะผมผมไม่ได้วางเฮ้ยเฮ้ย ใครทำอะ เอ้ยผมเหรอผมผมทำเหรอ อะไรอะผมไม่ได้ทำนะเฮ้ยทำไมผมไม่ได้กดด้วยซ้ำอะไรอะเอ้าทำไมมันระเบิดรัวๆเลยอะ อะไรอะ เฮ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เอาอีกรอบหนึ่งรับบาซูก้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อนฉันระเบิดนะให้ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊าย